ที่ประชุม โดยเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับก็ได้แจ้งถึงปฏิทินในการประชุมของคณะรัฐมนตรีนะครับ ก็ ให้มีการหยุด ชดเชยทั้งสองวันนะครับ ก็คือวันเสาร์หยุดชดเชยวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษานะครับ ก็ชดเชยเป็นวันจันทร์ที่หกกรกฎาคมและวันอังคารที่เจ็ดกรกฎาคมโดยการประชุม คณะรัฐมนตรีในสัปดาห์นั้นก็จะเลื่อนไปประชุมวันที่แปดกรกฎาคมนะครับ สรุปว่ายังไม่ได้มีการใช้โควต้าที่เลื่อนวันหยุดสงกรานต์มาทั้งสามวันนะครับก็ยังคงมีอยู่เช่นเดิมซึ่ง ทางครม.โดยทางท่านนายกก็จะดูในเรื่องของการประเมิน สถานการณ์โควิดก่อนนะครับที่จะเอาไปชดเชยให้ในช่วงวันหยุด ที่ยังเหลืออยู่ทั้งปีนี้นะครับ แต่ก็จะเป็นการใช้วันหยุดชดเชยปกติ นะครับซึ่งเดิมชดเชยเพียงแค่วันเดียวนะครับ ก็จะมีการชดเชยทั้งอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษา นะครับก็คือในช่วง ต้นเดือนนะครับเราก็จะมีวันหยุด สี่วันนะครับก็คือ วันที่สี่เป็นวันเสาร์ซึ่งตรงกับวันอาสาฬหบูชาวันที่ห้า ตรงกับวันเข้าพรรษานะครับก็ชดเชยทั้งสองวันสำคัญทางพุทธศาสนาก็คือจันทร์ที่หกและอังคารที่เจ็ด นะครับโดยครม.จะ เลื่อนมาประชุมวันพุธแทนนะครับ
คือยืนยันอีกทีหนึ่งว่าวันหยุดชดเชย ที่ที่ว่าดังกล่าวมาเนี่ยค่ะวันที่ หก
วันที่หกและเจ็ด
วันวันหกวันที่หกและเจ็ด
เนื่องจากวันที่สี่และห้าตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ
ค่ะอันนี้คือไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการชดเชยวันสงกรานต์ที่เราไม่ได้หยุดกันในช่วงนั้นยืนยัน
ครับไม่ไม่ไม่ได้ใช้วันสงกรานต์ที่ยังเลื่อนมาสามวันนะครับ ก็คือ ยังคงมีการพิจารณาในกรณี ของ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับหลังจากที่ โครงการฟื้นฟูต่างๆเนี่ยได้ผ่านคณะกรรมการกลั่นกรองมาแล้วนะครับ ทางท่านนายกก็ให้แนวทางว่าการจะพิจารณาวันหยุดเพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็ให้คำนึงถึงโครงการฟื้นฟูที่จะเข้ามา ใช้งบสี่แสนล้านด้วยนะครับเพื่อที่จะเอาไปเป็นตัวหนุนเป็นปัจจัยหนุนในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยเฉพาะยิ่งเราต้องอาศัยปัจจัยภายในนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวภายในประเทศเป็นหลักเพราะฉะนั้น เดือนกรกฎาคมเราก็เลยมีวันหยุดอยู่แล้วไม่ได้ใช้วันหยุดที่เลื่อนมาจากสงกรานต์นะครับโดยชดเชยเพิ่ม จากจันทร์เป็นอังคารเพิ่มอีกวันหนึ่งนะครับโดยใช้การชดเชยปกติ นะครับซึ่งในอดีตนั้น ในเรื่องของวันหยุดที่โดยธรรมเนียมนิยมเนี่ยไม่เกินสามวันเนื่องจากเรื่องของธนาคารและสถาบันการเงินใช่ไหมครับแต่ในครั้งนี้ก็จะใช้วันหยุดชดเชยทั้งสองวันก็คืออาสาฬหบูชาและเข้าพรรษานะครับ ส่วนสถาบันการเงินก็คงจะเป็นไปตามกฎเกณฑ์ก็คือปิดไม่เกินสามวันอยู่แล้ว
รัฐมนตรีในเรื่อง
ครับ
ในเมื่อหยุดเอ่อติดต่อกันสี่วันนี้แล้วเอ่อสาธารณสุขเขาเสนอแนะอะไรเรื่องเกี่ยวกับเอ่อการกระจาย
ก็
เชื้อ
ส่วนในส่วนนี้คงจะได้หารือในรายละเอียดเมื่อประชุมสบคนะครับแต่ในวันนี้คณะรัฐมนตรีได้แจ้งปฏิทินในการทำงานของคณะรัฐมนตรีให้คณะรัฐมนตรีทราบ โดยสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับว่าให้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพุธที่แปดกรกฎาคมเนื่องจากว่าวันที่เจ็ดจะเป็นวันหยุดชดเชย นี้ก็คือเป็น ข้อเท็จจริงที่ที่ได้รับทราบล่าสุดในวันนี้นะครับ ทางนี้ก็คงไม่ต้องเอานำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนื่องจากว่าเป็นวันหยุดชดเชยปกติ นะครับซึ่งทางรัฐบาลเห็นควรที่จะชดเชยให้ครบทั้งสองวัน ที่เป็นวันหยุดทางศาสนาอยู่แล้ว
แล้วโควต้าวันหยุดของสงกรานต์นะครับจะเอาไปพิจารณา
ก็ยังคงอยู่เช่นเดิมนะครับก็จะไว้พิจารณาในสำหรับการ
เดือนไหน
ไปชดเชยเพิ่ม นะครับอาจจะเป็นเดือน สิงหาคมกันยายนหรือหรือในโอกาสต่อไปนะครับก็ถือว่า เป็นเป็นหนึ่งในสิ่งที่ เราเราเลื่อนมาตั้งแต่เขาช่วงโควิดนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้น เศรษฐกิจแล้วก็กำลังซื้อภายในประเทศนะครับ
แบบ แบบนี้ต้องเอาไปหยุดต่อเนื่องกับวันหยุดอื่นที่มีก่อนไหมครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้หยุดต่อเนื่องยาว
ใช่ครับเพื่อเพื่อมีเพื่อเป็นประโยชน์ในเรื่องของการที่จะให้เกิดการเดินทางแล้วก็เรื่องของการหมุนเวียนในเชิงของการกระจายรายได้นะครับ
ท่านรัฐมนตรีครับแล้วในที่ประชุมมีการรายงานแบบว่าตัวเลขคร่าวๆไหมว่าเอ้ยคาดว่าหยุดสี่วันแล้วมันจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศได้เท่าไหร่คร่าวๆ
ครับ หลักๆท่านนายกพูดถึงมอบหมายทุกกระทรวงนะครับให้รายงานเรื่องของการปฏิบัติงานเป็นผลสัมฤทธิ์ให้เป็นตัวเลขนะครับในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยก็ก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ท่านนายกก็ได้มอบหมาย โดยเฉพาะในเรื่องของกระทรวงการคลังที่ จะมีในเรื่องของการรายงานผลของการเยียวยานะครับ ในเรื่องของสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมนะครับในเรื่องของ การรายงานผลในเรื่องของการใช้งบ ฟื้นฟูนะครับหลังโควิดซึ่งก็จะมีการพิจารณาแล้วก็นำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหลังจาก การผ่านงบประมาณ ปกติคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สภาผู้แทนไปแล้วก็จะเป็นสัปดาห์ถัดไปเนี่ยแหละครับสัปดาห์เปิดจากจุดชดเชยก็จะมีการรายงานผลในเรื่องของ งบสี่แสนล้านรอบแรก ที่ผ่านคณะกรรมการกลั่นกรองเข้ามาสู่คณะรัฐมนตรีนะครับ ต่อไป นี้นะครับทุกกระทรวงก็จะมีการรายงานในเรื่องของผลการปฏิบัติงาน นะครับเพื่อให้ที่ประชุมครม.รับทราบนะครับแล้วก็ได้แถลงข่าวกับพี่น้องประชาชนได้รับทราบตามมาตรการ New Normal นะครับ เป็นครม. New Normal ที่ท่านนายกได้ให้แนวทางไว้นะครับก็จะเริ่มจากการรายงานผลสัมฤทธิ์ ของทุกหน่วยงานเข้ามาให้ครม.ทราบในวาระเพื่อทราบจะได้ รายงานกับพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับส่วนในเรื่องของการเปิดรับฟังความคิดเห็นจากกลุ่มต่างๆในแต่ละเรื่องในแต่ภารกิจนั้นนะครับ ท่านนายกก็เน้นให้แต่ละกระทรวงเนี่ยเอาแนวทางของกปร.นะครับ เรื่องของการบริหารงานแบบ สาธารณชนมีส่วนร่วมเนี่ยเข้ามาใช้ในแนวทางการปฏิบัติราชการของ รัฐบาลนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเข้าก้าวสู่ปีที่สองของรัฐบาลของท่านนายกในชุดนี้นะครับ ได้ขอบคุณครับทีมเดิมก็ชดเชยสาม
ทำไมมันสาม
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ